สวัสดีค่ะ คุณครูบีนะคะ
สวัสดีค่ะไพลุงค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูบีจะพาเด็กๆ ไปไหนดีคะน้องพลอยรุ้ง
ไปสำรวจสิ่งมีชีวิตค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะไปสำรวจสิ่งมีชีวิต และก็สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ
ไม่มีชีวิต
ไปไปกันหรือยังคะ
ไปกันได้เลยค่ะ
ทำยังไงไปคะ
เรียน
โอเคค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วสถานที่นะคะ ที่เราแวะมาตอนนี้ ที่ไหนคะน้องพลุง
ที่เครื่องออกกำลังกายค่ะ
ใช่ค่ะ เครื่องออกกำลังกาย เอ๊ะเครื่องออกกำลังกายเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ
ไม่มีชีวิตค่ะ
ถูกต้องค่ะ เอ๊ะ นี่อะไรคะน้องพลุง
รถค่ะ
อ๋อ รถยนต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รถยนต์ เอ๊ะคิดก่อน เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ ด้วย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ เรามาเจออีกแล้วนะคะ ดอกไม้สวยๆ สีอะไรคะน้องพลอยลุง
สีเหลืองค่ะ
ใช่ค่ะ ดอกไม้สีเหลือง เอ๊ะ ดอกไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อ ทำไมเป็นถึงมีชีวิตคะ มันโตได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ เสียงอะไรคะน้องพลอยลุง
เสียงนก
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงนู้น
อ๋อ มีนกด้วย นกเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ คุณครูบีเห็นนกแล้วค่ะ น้องพลอยลุงเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยน้องพลอยลุงเจออะไรคะ
เริ่มมาแล้วค่ะ
อ๋อ เจ้าหมาเหรอคะ เจ้าหมาเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
มีค่ะ
ไหนเอ่ย เจ้าหมามีไหนเอ่ย ชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่อน้องขาวค่ะ
ค่ะ
เรามาเจอสิ่งมีชีวิตอีกตัวแล้วค่ะ มดค่ะ ดูสีขาเยอะแยะมากเลย บ๊ายบาย
ค่ะ วันนี้นะคะ
ค่ะ วัน
เราสองคนไปสำรวจอะไรคะน้องพลุง
สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ
ใช่ค่ะ แต่เอ๊ะเราสองคนเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ
ใช่ค่ะ คนเป็นสิ่งมีชีวิต งั้นเราสองคนก็เป็นสิ่งมีชีวิต ใช่
ไทยโย
โย
เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
ใช่ค่ะ สนุกไหมคะพลอยลุง เราไปเที่ยวที่ไหนมาคะ ไปสำรวจอะไรนะ
สำรวจสิ่งมีชีวิต และไม่มีชีวิตค่ะ
ใช่ค่ะ เจอเยอะเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ อยู่ที่บ้าน ส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารัก ถ่ายกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ส่งมาให้คุณครูบีกับพี่พลอยลุงดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายด้วยค่ะ บ๊ายบาย